นั้นบอกสองวันรู้เรื่องแล้ว ลูกค้ามีเลิกไหมครับ
เอาแบบเรื่องสะดวก
เอาสะดวกเนาะพี่เนาะได้ครับ ก็เดี๋ยวดูว่าวันไหนหยุดอีกครับ พูดถึง
ก็น่าจะเป็นลาประมาณอาทิตย์หน้าครับ
อาทิตย์หน้า
เสาร์อาทิตย์นโมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ ก็ยังไงเดี๋ยวติดต่อ ใช่ถ้าเอาเอาเรื่องให้แอปพูฟก่อนผ่านก่อน แล้วก็รถเรียบร้อยไหมแล้วก็เดี๋ยวให้นโมโทรบอกนะครับ แล้วก็นัดหมายกันอีกทีครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่แวะมานะครับอ๋อดูคลิปตลอดเลยเหรอครับ อ๋อขอบคุณมากเลยครับ ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนวิทยุให้ครับครับผม แล้วเฮียยุทธก็จะมีช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ เวลารถน้ำมันหมดหรือแบตเตอรี่หมดอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็เราก็จะช่วยตรงนี้ฉุกเฉินให้เวลาเรามีลากรถให้ฟรีหนึ่งปีเต็มเลย แล้วก็น้ำมันหมดบนทางด่วนอะไรพวกนี้ฮะเขามีช่วยเหลือตรงนี้ให้ ไปต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ฮะ เรามีซื้อเป็นแพ็กเกจไว้อะครับ แล้วเราก็จะ มีเบอร์โทรศัพท์ให้ลูกค้าสามารถเรียกใช้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลย